ปิดท้ายกันด้วยเหตุทะเลาะวิวาทนะคะของสามีภรรยาชาวจีนคู่หนึ่งค่ะ ที่ถึงกับทำเครื่องบินที่เขาต้องการที่จะขึ้นนั้นดีเลย์ไป 30 นาทีเลยค่ะ เกิดเหตุเครื่องบินโดยสารของสายการบิน China Eastern ของจีน เที่ยวบิน MU 5843 ที่มีผู้โดยสารเต็มลำนะคะ ต้องดีเลย์ไปถึงครึ่งชั่วโมง หลังจากที่สามีภรรยาชาวจีนคู่หนึ่งก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันบนทาแมกของสนามบินนานาชาติคุนหมิงชันฉุยค่ะ ในขณะที่กำลังจะขึ้นเครื่องเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา โดยตอนแรกนั้นทั้งคู่ก็มีการผลักไสกัน ก่อนที่ฝ่ายชายจะเหวี่ยงฝ่ายหญิงลงไปบนพื้น แล้วก็ขึ้นคร่อมทำร้ายร่างกาย แม้กัปตันจะประกาศให้ขึ้นเครื่องก็ไม่ฟังนะคะ อีกทั้งเมื่อเจ้าหน้าที่พยายามที่จะห้ามปรามก็ไม่ฟังอีก จนต้องแจ้งตำรวจ และทั้งคู่ถึงจะยอมแยกออกจากกันค่ะ แล้วก็ลงเอยด้วยการที่ทั้งคู่นั้นถูกจับกุม สื่อท้องถิ่นรายงานว่าทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องหย่าร้าง แล้วก็ไม่ยอมขึ้นเครื่องไปด้วยกันค่ะ